ฮัลโหล เอ๊ะอยากกินน้ำสกปรก ไปไปไปลุกลุกลุกเข้าบ้านไปไป อีเด้อ ปล่อยให้อีพ่อพาอีลูกไป เดินเล่น อีกแล้วโอ้ยอุตส่าห์ไม่ลงน้ำมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ยสองสามอาทิตย์แล้วแอะ ไปไปลุกลุกลุก เอ๊ะ ลุกเดี๋ยวนี้ลุกลุกแล้วแล้ว ลุกไปไป เอาอย่าไปลงบ่อนั่นอีก ต้องใช้เสียงแข็งละ ไป โอ้ยแข็งซ้ำใดก็ไม่ย่าน คว้าพอด โอ้ยได้อาบน้ำแท้ อืม อ่า เบิ่งคักๆ ทำไมตอนไปสระว่ายน้ำพี่ตาลทำไมไม่คึกคืนขนาดนี้ลูก โอ้ยเกือกใส่พร้อมอ่ะ เอาเถิด ครับพ่อ ไปไปเลย ไปไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ห้ามกินนะเนี่ยนะนะ ไปไปหาพ่อเองเร็วแล้วก็กลับบ้านมาอาบน้ำ ไปไปไป อ่ะมามามากินนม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  บับเรียกอันบอมกินนมน่ะ กินนมกินนม เอาเถอะเป็นสีน้ำตาลเยอะแล้วลูกพอแล้ว กว่ามันจะขาวมันใช้เวลานานลูกเอ้ย สงสารมีเถิด ข้างหลังเขามาตัดหญ้าแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังโหย มันมีสองบ่อมันบ่อตรงนี้แล้วก็บ่อตรงนู้น ไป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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ไปสิเฮ็ดจังใดละบาดเดียว ฮะ ไป ไอ้ควายพอด พอด เอ้าบ่มีหูหวะ ควา สรุปน้องหมาไม่มีหูนะคะ ผลการวิจัยแล้วนะคะเมื่อกี้ก็แหกปากเรียกจนเจ็บคอนะคะ สรุปหูดับทั้งคู่ค่ะ ไปไปไป จับดีๆเด้อ โอ้ย อันนี้อันนี้บ้านนะคะบ้านเรานี่เขามาลงพื้นที่ข้างหลังนี่ตรงนี้เลย ไปกลับบ้านละ เจอกันหน้าบ้านเด้อ มาแล้ว แต่ละเมื่อ
เละ เละเป็นโจ๊ก เละมาก ไป
มาพี่สกิมาดิมา พี่สกิมาพี่สกิมา
ไปเข้าไป
<coughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเข้าห้องแอร์ได้เนี่ยอย่าเพิ่งให้เข้าดิ อาบน้ำเลย เอาผูกไว้
เอาเขาพูดกันแล้วเขาพูด
โทษโทษเดี๋ยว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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังไม่มีสิทธิ์เข้าห้องแอร์ตอนนี้นะ <laughs> เละเป็นโจ๊กเลยค่ะ ตรงข้างหลังบ้านเขายังมีบ่ออยู่ ยังไม่แห้ง เละตุ่มเป๊ะ โอ้ย ใครว่าหนูเป็นสีขาว เอ้า ป้าผูกยังไงเนี่ย มันก็วิ่งคู่จ้ะ ฮะ เออพรีเซนเตอร์ครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำ <laughs> อุ้ยพวกเองเป็นลงอะไรมาพี่กะทิถาม ทำไมตัวเองเละตุ้มเป๊ะอย่างเงี้ย ฮะ โอ้ย
โอ้ย
อาบอาบไปปะอย่าบน อย่าไปหาครีมอาบน้ำที่ว่าดีที่สุดมาให้ จุดจบของสายแข็งนะคะ ก็คืออาบน้ำ แต่ทำ มันไม่ค่อยขาวเลยทีนี้ ใช้เวลานานแน่เลยกว่าจะขาว ครีมอาบน้ำนะคะ เอาทุกยี่ห้อ จะได้ขาวจุ๊ๆนะลูกนะ เอาไปตัดขนสังกะตัง ตัดสายยาง แล้วอาบน้ำเสร็จแล้วได้ขนหล่อๆนะลูกนะเอ๊ะเอ๊ะห้ามเลียนะ มันเป็นครีมอาบน้ำ ก็นอนอาบไปเลยสิจ้างานนี้ สบายใจ สงสัยงดออกจากบ้านประมาณ สองอาทิตย์
ให้แม่มันพาไป
เออ โอ้ย แค่อาบน้ำอย่าจมนะ ใจป่ะนี่ ครับพ่อครับ พ่อครับ เออพ่อครับ
หาหำดิ
เออ
หาหำมีไหม
จกกระปกยันหำไปแหละบอกไว้เลย ล้างให้สะอาดเลยนะ
จับหำดูมันมองหน้า
อ๋อ
<laughs> จับหำจับหำ
ของสงวน อย่ามาหาทำกันอย่างนี้นะ ไอ้ข้าเองเป็นอะไรฮะ หน้าตาเองเนี่ย
อยากเข้าแล้ว
ฮะ อยากเข้าห้องละ เดี๋ยวเดี๋ยว คือ ค่อนข้างที่จะอาบนานนะคะ เพราะว่า ขี้ตมมันดำ ที่น้องเขาไปลงมามันเป็นขี้ตมนะคะ มันดำแล้วก็เลยแบบขัดนาน เพื่อจะให้แบบตัวขาวสะอาดจั๊วๆนะคะ เนี่ย
ตอนนั้นก็ยังประสาทอยู่
เออ เบิ่งดู จังได้กับบ่สะอาด มื้อหลังต้องใส่ให้เตอลง อืม นี่ปูผ้ารอละรอ
ข้าวโพด ข้าวโพดเริ่มสะอาดแล้ว
อ่า ข้าวข้าวโพดเริ่มสะอาดละ นี่ตัวต้นเหตุ ว่า เองเป็นตัวต้นเหตุในการลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม หืม ข้าวโพดก็เลยลงตาม โอ้ย หนูนี่